เบิ่งบังไฟเอามืองุมเหียนะครับพี่น้อง อย่าใช้มาลอยตามหูนะครับระวังให้
บังไฟกือครับบังไฟกือ
โอ้โหไปซะเด้อเด้อล่ะ ไปหาหน้าไปทาผี
อลังการงาน
ไปหาไอ้ตะวัน
สมศักดิ์ศรี
โอ้ลมครับจากลำเสียงครับ ไปครับตัดไล่แสนเบิกฟ้าขึ้นไปครับขึ้นไปครับเบิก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 
อ้าวดูตะไลนะครับดูตะไลตะไลขึ้นแล้วครับ
ครับเนี่ย พี่น้องเป็นคนปลอดภัยครับผู้ได้เป็นนะครับ
ไม่กลางไม่กลางครับลมไม่กลางนะครับลมไม่กลาง
เขาทำเป็นของออกก่อน
มีได้เสีย
ปลอดภัยปลอดภัย
กลางทงครับ
ลมไม่กลางนะครับลมไม่กลาง
เดี๋ยวนายกที่นับครับ
เอาละครับจุดพลุ จุดพลุจุดตะไลจุดพลุสี
นายกนับ สาม นับ สอง นับหนึ่งไป ไป ปึ๊บปึ๊บไปเลยล่ะเอ้ยปึ๊บขึ้นไปหาพญาแถน ขึ้นมาแล้วเอายกไว้เข้ามาผีป่าสิแข่งเด้อปึ๊บปึ๊บ
บังไฟกือนะครับบังไฟกือ
ทรมานจังโอ้โห
จุดพลุจุดตะไล
ภาพไม่ดีครับกับช่วงเห็นครับโอ้เห็นคนที่ได้เป็นให้กับเนี่ยฟังเป็นกับช่องเห็นแล้วนะครับโอ้โห
จุดพลุจุดตะไลจุด
ไปครับจัดได้ ครับ
ครับครับปึ๊บ
เอาละครับ
จริงๆครับพี่น้องโอ้โห
สวยงามครับสวยงามขึ้นตรงดิ่งครับตรงดิ่ง
นะ
สวยงามสวยงาม
ของเล็กแต่คุณค่านะ
มาพอแค่นี้นะครับเพราะว่าควันเยอะครับควันเยอะ ฮะ
แต่ไปพบประตบมือครับที่กับว่าถือ
ตอนนี้ก็ลงแล้วนะครับตอนนี้ลงแล้วครับ
บังไฟบังหรือบางนี่ครับเป็นตัวเลข
ลงแล้วนะครับลงแล้วครับ
เปิดนะ ตัวเลขภาพบอกครับ วางแล้วไปหาไปรอบตัวเอง
หมุนแล้วครับหมุนแล้วครับตอนนี้อยู่ประมาณ45องศา
ขวาเลย
สูงไม่ได้
ผ่านลงมา
เอาละ